ผมชื่ออธิพัฒน์พัฒกสินนะครับ ก็เป็น Business Consultant นะครับของบริษัท SPEEDQUEEN by วี เจ Group นะครับบริษัทเราอะครับก็คือก่อกำเนิดนะครับหรือว่าก่อตั้งนะครับมาจากร้านที่เราทำในเรื่องของเครื่องครัวอุตสาหกรรมมาก่อนนะครับชื่อว่า Kitchen World ตรงนี้เรามีความสามารถแล้วก็มีประสบการณ์ในเรื่องของการที่เราทำเครื่องครัวอุตสาหกรรมแล้วก็ระบบแก๊สอุตสาหกรรมมาก่อน เพราะฉะนั้นคือเราก็เลยมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของระบบอุตสาหกรรมอยู่แล้ว จริง ๆ การที่เราเลือกมาลงในเรื่องของงาน ที เอฟ บี โอ เนี่ยครับก็คือว่าก็ต้องการให้คนทราบว่า SPEEDQUEEN โดยบริษัท วี เจ Group เนี่ยคือใครเป็นยังไงนะครับเพียงแต่ว่าเราอ่ะอาจจะสวนทางกับ ที เอฟ บี โอ นิดนึงที่เราเป็น non franchise นะครับแต่ว่าการบริหารการจัดการต่างๆในหลังบ้านนะครับจริง ๆ แล้วของเราก็คือไม่ได้ต่างอะไรกับแฟรนไชส์เลยนะครับเรามีทีมช่าง เรามีทีม service เรามีทีม contractor ทุกอย่างที่เป็น in-house นะครับกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับแล้วก็เราดูแลลูกค้าบริการหลังการขาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสต็อกอะไรหรืออะไรต่างๆเนี่ยครับก็แทบจะไม่แตกต่างอะไรกับแฟรนไชส์เลย ก็จากการเข้าร่วมงาน ที เอฟ บี โอ ปีนี้ครับถือว่าคนไม่ได้น้อยเลยนะครับแล้วก็มาร่วมงานกันเยอะพอสมควรเลยแหละนะครับแล้วก็ผลตอบรับระหว่างในเรื่องของคนที่มาที่บูธนะครับก็ถือว่าเยอะใช้ได้เลยนะครับก็คือถ้าสมมุติว่านักธุรกิจท่านใดนะครับที่กำลังเริ่มต้นในเรื่องของการสร้างแฟรนไชส์หรือว่าสร้างแบรนด์ตัวเองอยู่นะครับผมอยากเชิญชวนทุกท่านครับที่อยากจะประชาสัมพันธ์แบรนด์ตัวเองหรือว่าสร้างแบรนด์อยู่นะครับก็ขอเชิญชวนมาร่วมออกบูธด้วยกันนะครับแล้วก็มาจอยกันนะครับในงาน ที เอฟ บี โอ เพื่อเป็นทางเลือกให้กับลูกค้าอื่นๆอีกนะครับที่จะเข้ามาในงาน ที เอฟ บี โอ ในปีหน้าครับขอบคุณมากครับ